ถ้าคุณเคยคิดว่าการทำร้ายคนในครอบครัวจะไม่มีผลตามมา เรื่องนี้จะทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจ10 ปีก่อนลูกสะใภ้ผลักไสแม่สามีออกจากบ้านกลางสายฝน แต่10 ปีต่อมาสิ่งที่กลับมาเคาะประตูไม่ใช่สิ่งที่เธอคาดคิด เสียงนั้นสายตานั้นคือสิ่งที่จะทำให้คุณต้องดูจนถึงวินาทีสุดท้าย10 ปีก่อน ฝนตกหนักจนเสียงฟ้าร้องก้องไปทั้งบ้าน กลิ่นดินเปียกชื้นอบอวลอยู่ในอากาศ แม่สามีเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและวิงวอน ลูกสะใภ้ยืนกอดอก เสียงพูดแข็งกระด้างดังขึ้น ออกไปจากบ้านนี้เธอฉันทนไม่ไหวแล้ว ประตูถูกปิดอย่างแรง เสียงสะท้อนดังก้องเหมือนมีดที่กรีดใจ แม่สามีก้าวออกไปกลางฝน เสื้อผ้าเปียกชุ่มแนบลำตัว ใบหน้าซีดเผือดหันกลับมามอง แววตานั้นสั่นสะท้านแต่ไร้คำพูดใดๆ เวลาผ่านไป10 ปี บ้านหลังเดิมกลับดูเงียบเหงา ผ้าม่านสีขาวหม่นหมอง พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่เหยียบ กลิ่นเก่าที่คุ้นเคยกลับอบอวลขึ้นมาอีกครั้ง ค่ำคืนนั้น ลูกสะใภ้ตื่นเพราะเสียงเคาะประตู เสียงดังชัดเจน3 ครั้ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง ลมเย็นวูบพัดผ่านราวกับมีใครยืนอยู่ตรงนั้น เธอเดินไปใกล้ มือสั่นเล็กน้อยเมื่อจับลูกบิด ประตูเปิดออกช้าๆ สายตาสบเข้ากับเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ เสื้อผ้าที่เปียกชุ่มเหมือนถูกฝนสาด น้ำหยดลงทีละหยดบนพื้นไม้ เสียงหยดน้ำดังราวกับตอกย้ำความเงียบ กลิ่นดินเปียกชื้นเหมือนเมื่อ10 ปีก่อน ดวงตาคู่นั้นคือดวงตาที่เธอไม่มีวันลืม ลูกสะใภ้ชะงัก ริมฝีปากสั่น เสียงแหบพร่าเล็ดลอดออกมา แม่ใช่แม่จริงๆหรือ เงาร่างนั้นไม่ตอบ เพียงก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าชื้นน้ำเสียดสีกับพื้นดังกรอบแกรบ บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งจนหายใจแทบไม่ออก ลมหายใจติดขัดในอก ลูกสะใภ้ถอยหลังไปหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา เงาร่างตรงหน้าก้าวช้าๆเข้ามา ทุกก้าวมีเสียงน้ำหยดลงเป็นจังหวะ สายตาของเธอจับจ้องไปที่ใบหน้า ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและคำถาม ริมฝีปากของแม่สามีเผยอขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงลมหายใจเย็นเฉียบที่ปะทะกับผิวแก้ม บรรยากาศรอบบ้านเงียบงัน นาฬิกาบนผนังหยุดเดิน เสียงจักจั่นข้างนอกเงียบหายไป เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว เหลือเพียงเธอกับเงาร่างตรงหน้า ลูกสะใภ้ตัวสั่น ภาพความทรงจำเก่าๆแวบเข้ามา ภาพวันที่เธอไล่แม่สามีออกจากบ้าน เสียงประตูปิดกระแทกยังคงดังก้องในหัว และแววตานั้น แววตาที่เจ็บปวดเกินบรรยาย เธอก้าวถอยหลังอีกครั้ง หลังชนเข้ากับผนังเย็นเฉียบ มือทั้งสองกำเสื้อแน่น แม่ถ้าแม่ยังอยู่ แม่อยากจะพูดอะไรกับฉัน เสียงสั่นพร่าราวกับจะขาดใจ เงาร่างตรงหน้าหยุดก้าว ยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวยาวเปียกชุ่มเอื้อมไปทางเธอ สายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่เคยได้รับคำตอบ หยดน้ำเย็นหยดลงบนหลังมือของเธอ ความรู้สึกเย็นแผ่ซ่านเข้าสู่ผิวหนัง เหมือนมีบางสิ่งซึมเข้าไปในเส้นเลือด ลูกสะใภ้สะดุ้งสุดตัว ขนุกชั่นไปทั่วร่าง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นมาจากเงามืดด้านหลัง เธอหันขวับไปมอง ในความมืดปรากฏเก้าอี้โยกเก่าๆ โยกช้าๆ โดยไม่มีใครนั่งอยู่ เสียงเอียดอาดดังประสานกับเสียงฝีเท้าในห้อง กลิ่นดินเปียกแรงขึ้นเรื่อยๆ จนหายใจไม่ออก ลูกสะใภ้ยกมือปิดปาก น้ำตาไหลอาบแก้ม ในหูเธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ เสียงนั้นอ่อนโยนเหมือนเสียงแม่สามี10 ปีแล้ว ทำไมยังไม่ตอบคำถามของฉัน หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ขาไร้เรี่ยวแรง ร่างทั้งร่างทรุดลงนั่งบนพื้น เงาร่างตรงหน้ายืนมองอยู่เงียบๆ แต่แววตากลับเปลี่ยนเป็นเย็นชาและแข็งกร้าว บานหน้าต่างเปิดออกเองอย่างแรง ลมพัดเข้ามากระแทกจนผ้าม่านปลิวว่อน เสียงประตูห้องด้านในเปิดปัง ความมืดมิดรุกเข้ามาเหมือนกำลังกลืนกินทุกสิ่ง ลูกสะใภ้กรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นก้องสะท้อนทั่วทั้งบ้าน แต่ไม่มีใครได้ยิน นอกจากเงาร่างที่ยังคงยืนอยู่ ไม่ไหวติง เสียงกรีดร้องยังสะท้อนอยู่ในความมืด ลูกสะใภ้พยายามรวบรวมแรง มือสั่นเทายกขึ้นกดกับพื้นไม้ที่เย็นชื้น แต่ยิ่งพยายามลุกขึ้นร่างกายกลับหนักเหมือนมีพันธนาการมองไม่เห็น เงาร่างตรงหน้าเริ่มเคลื่อนไหว ก้าวช้าๆเสียงน้ำหยดลงกับพื้นดังเปาะแปะ ใบหน้าซีดเผือดค่อยๆเผยออกจากความมืด ดวงตานั้นแดงก่ำราวกับอัดแน่นด้วยน้ำตาเก่าแก่ที่ไม่เคยไหลออกมา ลูกสะใภ้หายใจถี่ เสียงในหูเริ่มอื้ออึง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม คืนฝนนั้นทำไมเธอไม่เปิดประตู เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยว ขาของเธออ่อนแรงจนขยับไม่ได้ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความทรงจำเก่าๆไหลทะลักกลับมาเหมือนน้ำท่วม คืนที่แม่สามีเคาะประตูร้องขอความเมตตา คืนที่เธอเลือกปิดตาปิดหูและปิดหัวใจ ทันใดนั้น ประตูบ้านปิดลงเองเสียงดังสนั่น บานหน้าต่างทุกบานสั่นสะเทือน ไฟในบ้านดับพรึบเหลือเพียงแสงจันทร์ลอดเข้ามา บรรยากาศกดดันจนเหมือนอากาศหายไปจากห้อง เงาร่างคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนลูกสะใภ้ได้กลิ่นอับชื้นของผ้าเปียกน้ำ กลิ่นนั้นผสมกับกลิ่นดินและกลิ่นสนิมเก่า เป็นกลิ่นที่เธอไม่เคยลืม กลิ่นของคืนนั้นคืนที่แม่สามีจากไป เสียงเก้าอี้โยกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้โยกแรงขึ้น เหมือนใครบางคนนั่งอยู่บนนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังประสานกับเสียงร้องไห้ เสียงทั้งสองตีกันจนแสบแก้วหู ลูกสะใภ้กรีดร้องพอแล้ว น้ำตาไหลพราก เธอยกมือปิดหูแต่เสียงยังดังก้องอยู่ในหัว ร่างกายเริ่มเย็นลงทีละน้อย เหมือนความอบอุ่นทั้งหมดกำลังถูกดูดออกไป เงาร่างหยุดยืนอยู่ตรงหน้า ยกมือขึ้นแตะบนศีรษะของเธอ สัมผัสนั้นเย็นจนทะลุเข้ากระดูก ทันใดนั้นภาพหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวเธอ เธอเห็นแม่สามียืนกลางสายฝน ในคืนนั้น ตะโกนร้องเรียกด้วยเสียงแตกพร่า อย่าปล่อยฉันไว้ข้างนอก ฉันหนาวเกินไปแล้ว แต่เธอปิดม่านปิดไฟแล้วหันหลังให้ เสียงหัวเราะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน กำแพงบ้านเริ่มแตกร้าว กระจกสั่นสะท้านจนแทบแตก พื้นไม้ใต้ตัวเธอร้อนวาบขึ้นทันตา ราวกับไฟกำลังลามจากใต้พื้น ลูกสะใภ้ดิ้นรนพยายามลุก แต่แรงที่กดทับลงมากลับมหาศาล เธอหันไปสบตากับเงาร่างนั้นอีกครั้ง ดวงตาสีแดงก่ำเปล่งประกายแสงแปลกประหลาด และริมฝีปากขยับเอื้อนเอ่ยประโยคที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ10 ปีฉันไม่เคยไปไหน เสียงนั้นก้องสะท้อนในหัว ความมืดเริ่มปกคลุมสายตาเธอ เหมือนมีบางสิ่งกำลังดึงเธอจมลงไปในหลุมลึก เสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนรอบตัว เหมือนมีใครหลายคนอยู่ในห้องเดียวกัน เสียงกระซิบดังขึ้นรอบทิศ บางเสียงหัวเราะ บางเสียงร้องไห้ บางเสียงสวดมนต์เบาๆ ทั้งหมดประสานกันเป็นเสียงโกลาหลที่ไม่อาจทนฟังได้ ลูกสะใภ้ร้องไห้จนหมดแรง หัวใจเต้นอ่อนแรงลง สายตาพร่ามัวแต่ยังคงเห็นเงาร่างนั้นยืนอยู่ ใบหน้าของแม่สามีบิดเบี้ยว รอยยิ้มช้าๆคลี่ออกมา รอยยิ้มของแม่สามีค่อยๆกว้างขึ้น ริมฝีปากซีดแตกเผยให้เห็นฟันที่เปื้อนเลือด สายตาจ้องตรงมาที่ลูกสะใภ้ ความเย็นเยือกแล่นจากกระดูกสันหลังจนถึงปลายเท้า ลูกสะใภ้พยายามหายใจ แต่เหมือนอากาศรอบตัวถูกสูบออกไปทีละน้อย เสียงหัวใจเต้นถี่ดังตึกตักในหู ร่างกายสั่นสะท้านราวกับถูกจับกดอยู่ใต้ผืนน้ำ ทันใดนั้น มือของแม่สามียกขึ้น เล็บยาวแหลมคมเปื้อนดินและคราบสนิม ค่อยๆกดลงบนแก้มของลูกสะใภ้ ความเย็นแทรกเข้าใต้ผิวเหมือนเข็มน้ำแข็งนับพัน ดวงตาของลูกสะใภ้เบิกกว้าง ภาพในหัวเริ่มไหลย้อนกลับมาอีกครั้ง คืนฝนตก เสียงเคาะประตู เสียงแม่สามีร้องไห้เรียกหาความช่วยเหลือ เธอเห็นตัวเองยืนอยู่หลังผ้าม่าน หัวใจแข็งกระด้าง แววตาเฉยชา ในขณะที่แม่สามีทรุดตัวลงกับพื้นโคลน ร่างเปียกปอนค่อยๆหายไปในความมืด เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นรอบห้อง ประสาทสัมผัสทุกอย่างของลูกสะใภ้ถูกตีวน กลิ่นคาวสนิมกลิ่นโคลนกลิ่นร่างเปียกชื้น ลมเย็นปะทะจนผิวหนังชา เสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนไปรอบๆเธอ เธอเงยหน้ามองขึ้น เงามืดอีกหลายเงาเริ่มปรากฏรอบห้อง เป็นเงาของผู้หญิงในชุดเก่าเปียกฝน แต่ละคนมีใบหน้าบิดเบี้ยว แววตาเต็มไปด้วยความแค้น พวกเงานั้นเอื้อมมือเข้ามาพร้อมกัน เสียงกระซิบดังรอบหัว ออกไป ออกไป เสียงนั้นสลับกับเสียงหัวเราะบาดหู เหมือนกำลังผลักไล่เธอออกจากบ้านที่เธอเคยครอบครอง ลูกสะใภ้กรีดร้องอีกครั้ง ร่างถูกยกขึ้นกลางอากาศโดยไม่รู้ว่าแรงมาจากไหน เล็บเย็นเฉียบกดเข้าที่แขนขาและไหล่ เธอดิ้นสุดแรงแต่ไม่สามารถขยับได้ ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง ทันใดนั้น ดวงตาของแม่สามีส่องแสงวาวในความมืด ริมฝีปากขยับเอื้อนเอ่ย เสียงนั้นก้องสะท้อนจนผนังบ้านสั่นสะเทือน บ้านนี้ไม่เคยเป็นของเธอ ประตูทุกบานเปิดออกพร้อมกัน ลมแรงพัดโหมเข้ามาเหมือนพายุ ภาพถ่ายบนผนังร่วงลงกระแทกพื้นแตกละเอียด รูปถ่ายงานแต่งที่เคยแขวนไว้ เปลี่ยนเป็นภาพเธอยืนอยู่เพียงลำพัง ไม่มีสามีไม่มีครอบครัวมีเพียงเงามืดรายล้อม หัวใจเธอแทบแตกสลาย น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เธอตะโกนออกมาเสียงสั่น แม่ ฉันขอโทษ ได้โปรด ฉันผิดไปแล้ว เงาร่างหยุดนิ่ง ความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงโกลาหล แต่ความเงียบนั้นน่ากลัวกว่าสิ่งใด ลูกสะใภ้หอบหายใจแรง มองไปรอบห้องที่เต็มไปด้วยเงามืดที่ยังคงยืนมองเธอ แม่สามีก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง ก้มลงจนใบหน้าอยู่ห่างเพียงคืบ เสียงกระซิบเย็นเฉียบเล็ดลอดออกมา ขอโทษมันสายไปแล้ว ทันใดนั้น ไฟในบ้านสว่างขึ้นเอง ทุกเงามืดหายวับไป เหลือเพียงลูกสะใภ้นั่งทรุดอยู่กลางห้อง เสื้อผ้าเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งเดินออกมาจากฝน แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจคือ ตรงหน้าประตูบ้าน มีรอยเท้าเปียกชุ่มของใครบางคน ลากยาวจากนอกบ้านเข้ามา และหยุดอยู่ตรงหน้าที่เธอนั่งอยู่ รอยเท้าเปียกชุ่มทอดยาวบนพื้นไม้ เงาของมันสะท้อนกับแสงไฟสีเหลืองสลัว แต่ละรอยทิ้งคราบน้ำเป็นทางชัดเจน หัวใจของลูกสะใภ้เต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอกลืนน้ำลายยากเย็น ดวงตาเบิกกว้างมองตามรอยเท้า มันเริ่มจากหน้าประตู ลากยาวเข้ามาในห้องนั่งเล่น แล้วหยุดตรงหน้าเธอพอดี เธอหอบหายใจแรง มือสั่นยกขึ้นกุมอก อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างผิดปกติ เหมือนลมหายใจของเธอถูกแช่แข็ง เสียงหัวใจเต้นก้องสะท้อนในหู ทันใดนั้น หยดน้ำเย็นไหลลงจากเพดาน ตกกระทบหลังคอของเธอ เธอสะดุ้งหันเงยหน้าขึ้น แล้วภาพตรงหน้าก็ทำให้เลือดในกายหยุดไหล บนเพดาน มีเงาผู้หญิงเกาะห้อยหัวลงมา ผมยาวเปียกชุ่มหยดน้ำลงไม่หยุด ใบหน้าซีดขาวบิดเบี้ยว ดวงตากลวงลึกแต่ยังมีแสงแค้นส่องออกมา ลูกสะใภ้กรีดร้องสุดเสียง พยายามคลานถอยหลัง แต่ขากลับอ่อนแรงจนแทบไม่ขยับ เงานั้นยื่นมือออกมา นิ้วเรียวยาวแหลมคมเกือบแตะใบหน้าเธอ ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์บ้านเก่าดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงกริ้งก้องสะท้อนท่ามกลางความเงียบ มันดังชัดเจนจนกลบเสียงหัวใจเธอไปชั่วขณะ เงาที่ห้อยอยู่บนเพดานหันไปตามเสียงนั้นทันที ลูกสะใภ้รวบรวมแรงวิ่งไปที่โทรศัพท์ มือสั่นเทาจับหูโทรศัพท์ขึ้นมาแนบหู เสียงแตกพร่าแทรกเข้ามาทันที ไม่ใช่เสียงคนแปลกหน้า แต่เป็นเสียงที่เธอคุ้นเคย ลูกเปิดประตูให้แม่ทีหนาวเหลือเกิน ร่างกายเธอแข็งทื่อ ดวงตาสั่นระริก มันคือประโยคเดียวกับเมื่อ10 ปีก่อน คืนที่เธอไล่แม่สามีออกไปกลางสายฝน น้ำตาไหลพราก มือที่ถือหูโทรศัพท์หลุดร่วงลงกระแทกพื้น เสียงนั้นยังคงดังต่อไปเรื่อยๆ ลูก ลูกทำไมไม่เมตตาแม่เลย เสียงสะอื้นผสมเสียงลมหนาวแทรกเข้ามา ทันใดนั้น ไฟในบ้านดับลงอีกครั้ง เสียงประตูทุกบานปิดดังสนั่นพร้อมกัน กระจกหน้าต่างแตกร้าวทีละบาน ลมแรงกรูเข้ามาพัดจนผ้าม่านปลิวว่อน เธอถูกผลักล้มลงนอนกับพื้นโดยแรงที่มองไม่เห็น เธอพยายามตะโกน แต่เสียงกลับหายไปในลำคอ ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนกำลังถูกกดลงไปใต้ผืนน้ำ ในความมืดมิด เธอเห็นเงามากมายรายล้อมรอบตัว ทุกเงามีหน้าตาเป็นแม่สามี ดวงตาสีแดงก่ำ ริมฝีปากแตกยิ้มกว้าง ทุกเงาเอื้อมมือเข้ามาพร้อมกัน จับแขนจับขาจับศีรษะเธอแน่นหนา เสียงกระซิบดังรอบทิศ10 ปีสิ้นสุดแล้ว10 ปีความผิดไม่มีวันลบ10 ปีเธอต้องชดใช้ ลูกสะใภ้ดิ้นสุดแรง ตะโกนกรีดร้องจนเสียงแตกหาย แต่ยิ่งดิ้นร่างก็ยิ่งจมลงไปในความมืด เหมือนพื้นไม้เปิดออกเป็นหลุมดำ กลืนกินเธอช้าๆอย่างไร้ความปราณี แสงสุดท้ายที่เธอเห็น คือใบหน้าแม่สามีที่ก้มลงมามอง ริมฝีปากกระซิบช้าๆ คืนนี้เธอจะรู้แล้วว่าการถูกไล่ออกไปมันเป็นอย่างไร แล้วทุกสิ่งก็มืดมิด ทุกสิ่งมืดสนิทราวกับโลกหายไป ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง ลูกสะใภ้ลืมตาอีกครั้ง พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งกว้าง หมอกหนาทึบปกคลุมไปทั่ว ลมเย็นพัดแรงจนผิวกายชา พื้นดินชื้นแฉะ ทุกก้าวที่เหยียบลงไปมีเสียงน้ำซึม กลิ่นโคลนเปียกชื้นลอยขึ้นมา เธอก้มลงมองมือของตนเอง มันซีดขาวราวกับเลือดในกายเหือดแห้ง ที่นี่ที่ไหน เสียงสั่นเครือเล็ดลอดออกมา ดวงตาสอดส่ายมองรอบๆ แล้วในหมอกนั้น มีเงาผู้หญิงนับสิบยืนเรียงราย ทุกคนสวมเสื้อผ้าเก่าเปียกน้ำ ผมยาวพันยุ่งแนบใบหน้า บางคนยืนก้มหน้า บางคนหันมามองตรงๆ สายตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความแค้น ลูกสะใภ้ถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ใครใครกัน ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงลมพัดดังหวิว และเสียงสะอื้นแผ่วเบาออยมากับหมอก ทันใดนั้น ร่างหนึ่งก้าวออกมาจากกลุ่มเงา เป็นแม่สามีในชุดเปียกชุ่มเหมือนเดิม ใบหน้าเปื้อนคราบโคลน ริมฝีปากแตกเผยยิ้มแสยะ ลูกยินดีต้อนรับ ลูกสะใภ้ตัวสั่น นี่ไม่จริงใช่ไหมแม่ตายไปแล้ว เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นรอบตัว ทุกเงาขยับเข้ามาใกล้ บรรยากาศหนาวเหน็บราวกับถูกพันธนาการ แม่สามีเดินเข้ามาช้าๆ สายตาคมกริบแทงลึกเข้ามาในใจ10 ปีที่ผ่านมาแม่เฝ้ารอวันนี้ วันที่ลูกจะมาอยู่ตรงนี้เหมือนแม่ หัวใจลูกสะใภ้หยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอหอบหายใจแรง น้ำตาไหลพราก ไม่ ฉันยังไม่ตาย ฉันยังอยู่บ้าน เสียงเธอดังก้องในหมอก แต่กลับไม่มีใครตอบ ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าเริ่มแตกเป็นรอยร้าว โคลนสีดำเดือดพล่านราวกับน้ำกรด ฟองอากาศผุดขึ้นทีละลูก กลิ่นเหม็นเน่าพวยพุ่งจนแทบขาดใจ เงาผู้หญิงทั้งหมดก้าวพร้อมกัน เสียงฝีเท้าดังสะท้อนก้อง พวกเธอชี้นิ้วไปที่ลูกสะใภ้ตะโกนเสียงเดียวกัน ชดชัย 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 ลูกสะใภ้กรีดร้องสุดเสียง พยายามวิ่งหนีไปในหมอก แต่ยิ่งวิ่งก็เหมือนหมอกยิ่งหนาทึบ ทางตรงหน้ากลายเป็นกำแพงเงามืด ปิดกั้นทุกเส้นทางหลบหนี แม่สามีก้าวเข้ามาข้างหลัง มือเย็นเฉียบแตะลงบนไหล่เธอ ลูกอย่ากลัวเลย ที่นี่คือบ้านของเราแล้ว ทันใดนั้น พื้นใต้ตัวเธอถล่มลง ร่างทั้งร่างจมดิ่งลงในโคลนดำ ความเย็นกัดกินเข้าไปถึงกระดูก เสียงกรีดร้องของเธอดังก้องไม่สิ้นสุด ก่อนที่ทุกสิ่งจะดับวูบ เธอเห็นภาพบ้านหลังเก่าของตนเอง ในห้องนั่งเล่น มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้โยก ผมยาวเปียกชื้น กำลังหันหน้ามายิ้มให้ เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างบ้านหลังเก่า ความเงียบปกคลุมทั่วทุกมุมห้อง ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงเก้าอี้โยกที่ไหวเบาๆ เพื่อนบ้านเดินผ่านมา เห็นประตูบ้านเปิดอ้า จึงก้าวเข้ามาอย่างระแวดระวัง ภายในห้องนั่งเล่น กลับว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ บนพื้นไม้ มีรอยเท้าเปียกชุ่มลากยาวไปถึงเก้าอี้โยก และหยุดอยู่ตรงนั้น บนโต๊ะเล็กข้างเก้าอี้ มีกรอบรูปครอบครัวเก่าๆ รูปที่เคยมีทั้งสามีภรรยาและแม่สามี แต่ตอนนี้ในกรอบรูปนั้นเหลือเพียงแม่สามียิ้มสงบ ส่วนลูกสะใภ้หายไปจากภาพอย่างไร้ร่องรอย เก้าอี้โยกยังคงโยกช้าๆ เสียงเอียดอาดดังประสานกับลมอ่อนๆ ราวกับบ้านทั้งหลังกำลังยอมรับเจ้าของที่แท้จริงกลับคืนมา เรื่องราว10 ปีจึงสิ้นสุด แต่คำถามยังคงค้างคา ว่าลูกสะใภ้หายไปที่ใด และใครกันแน่ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกในยามค่ำคืน